อุ้ยวันนี้ทำหลายอย่างจริงๆ อันนี้คือกระเพาะปลานะจ๊ะ ตอนนี้เราตุ๋นไก่ได้แล้ว ตุ๋นไก่ ใส่เครื่อง เรียบร้อย อืม น่องไก่ปีกไก่สามเกลอต้มลงไป แล้วก็ปรุงเครื่อง ปรุงเครื่องด้วยน้ำตาลน้ำมันหอยซีอิ๊วดำซีอิ๊วขาว นะจ๊ะ นี่ เดือดเดือดกันแบบนี้เลย ลงไปรอให้มันเดือดอีกนิดนึงเราก็จะเอา เห็ดหอม ใส่ลงไป หอมใส่ไปแล้วเห็ดหอมหน่อไม้ ใส่ลงไปแล้วนะจ๊ะเห็ดหอม แล้วก็ตามด้วยกระเพาะปลา เป็นไงแล้วก็คนค่ะ คนให้มันอิสเข้ากัน กระเพาะปลาเอามาจากเมืองไทยเด้อ นี่ อืมเราก็จะคนกัน เป็นไงน่ากินไหมเดี๋ยวมีไข่นกกระทาด้วยนะจ๊ะ ใส่ไข่นกกระทาด้วย เราจะต้มให้มันเดือดก่อน ต้มเห็ดหอมต้มให้มันเดือด แล้วเราเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีหนึ่งแล้วเราจะรอใส่ไข่นกกระทานะจ๊ะ แล้วก็พร้อมทานจ้า เอาจริงๆมันก็ทำไม่ยากเนาะ กระเพาะปลา เดือดได้ที่แล้วนะจ๊ะ เราก็จะใส่ไข่นกกระทาลงไปเลย สามสิบสองใบ กินกันแบบจุๆไปเลยค่ะ ไข่สามสิบสองใบ อืม อืม กระเพาะปลา จัดอีกหนึ่งหม้อ เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ ใครอยากก็มาเด้อ ใครอยากกิน มาได้เลยนะคะ มาช้าอดหมดนะจ๊ะ นี่เป็นไง น่าทานไหมล่ะ